สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาขายกวักมรกตแบบแยกกอขายนะคะ แบบแยกกอขายมีทั้งแบบมีดอก แล้วก็แบบ กลุ่มที่สามารถเอาไปทำฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ มาเริ่มที่ ก้านแรกแล้วกันนะคะ ก้านแรกก้านนี้นะคะ กลุ่มนี้อยู่ในกอเดียวกันนะคะทุกคน อยู่ในกอเดียวกันทั้งหมดเลย ก้านนี้นะคะ ขอสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ก้านนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ถ้ารับสองก้านนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ถ้าแยกสองเก้าเก้ารวมส่ง แต่ถ้ารับสองก้านนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็น ต้นหนึ่งกับต้นสอง ต่อไปต้นสาม ต้นสามคือต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ต้นสามนะคะ ต้นสาม สองร้อยห้าสิบบาท ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้ สองเก้าเก้านะคะ ก้านนี้สองเก้าเก้า ถ้ารับสองก้านนี้ห้าร้อยนะคะ ก้านสามกับก้านสี่ ก้านสามสองห้าเก้าก้านสามเนี่ยสองห้าศูนย์ส่วนก้านสี่สองเก้าเก้านะคะ สองเก้าเก้า ถ้ารับสองก้านก็ห้าร้อยได้เลยค่ะ และต่อไปก้านที่ห้านะคะ ก้านนี้เป็นก้านคู่ค่ะทุกคน ก้านคู่ การคู่ก้านที่ห้านะคะ ราคา ห้าห้าศูนย์นะคะ รวมส่งนะคะ ห้าห้าศูนย์รวมส่ง และก้านนี้ค่ะ ก้านนี้หัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน หัวใหญ่ โคตรใหญ่ อยู่ในกอเดียวกันนะคะ ก้านนี้ก็ห้าห้าศูนย์ค่ะ ใหญ่มากเลยทุกคนดู ห้าห้าศูนย์ ถ้ารับ รวมกับก้านที่ห้านะคะ เอาไปแบบใส่ในกอเดียวกันนะคะทุกคน เขาก็จะกอใหญ่แบบนี้เลยนะ กอใหญ่ หนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันบาท สอง เอ่อ สองกอนี้นะคะ สองกอนี้ หนึ่งพันบาท แต่ถ้าแยกก็ ห้าห้าศูนย์นะคะ รวมสอง ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปเจ็ดค่ะ ต่อไป โอ้โห ด่างสวยใบใหญ่ด้วยนะคะ มีหน่อใหม่แล้วนะ เนี่ยใบใหญ่มากเลยทุกคน ขอเก้าห้าศูนย์นะคะ ใหญ่มาก เก้าห้าศูนย์รวมส่งให้ค่ะ สำหรับ กอนี้นะคะ ทุกคนดู ใหญ่นะ ดูมือกิ๊กกี้นะ เก้าห้าศูนย์นะคะ ต้นที่เจ็ดค่ะ อันนี้ต้นที่เจ็ด เก้าห้าศูนย์ ต่อไป ต้นที่แปด เลขสวยเลขมงคลเลยนะ เลขแปด เลขเงิน ไหล ไหลมาไหลมาวนเวียนอยู่ในบ้านอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย สี่ก้านนะคะ สี่ก้าน หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ รวมส่งค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สวยนะกอนี้ เอาไปทำเป็นฟอร์มกอนะ สวย ต่อไปนะคะ ก้านที่เก้าค่ะ เลขเก้า เลขมงคลนะคะ ก้านนี้ก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ใบใหญ่ใบด่าง สวยนะคะ และต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่สิบ มีดอก ทุกคนดู ก้านใหญ่ ใบตู ใบใหญ่มาก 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 มีดอกด้วยนะคะ ก้านนี้นะคะขอ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ดูใบอ่อนเขานะเนี่ยด่างนะทุกคนดู ด่างเขายังไม่เข้มเฉยๆนะทุกคน นี่เป็นใบอ่อน แต่ใบนี้หักนะคะ แต่ไม่เป็นไรใครสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ สิบ ต้นที่เราแยกออกมาที่จะขายในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ